มีแฟนเพจท่านหนึ่งนะฮะขอผมเข้ามานะครับพี่อยากให้ช่วยสอนวิธีอ่านตลับเมตรเบื้องต้นหน่อยนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับมาแบ่งปันความรู้ในการอ่านตลับเมตรเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ทุกทุกท่านนะครับจะมีวิธีการอ่านกี่แบบกี่รูปแบบนะครับเราไปชมกันเลยฮะ หลังจากที่เราเตรียมตลับเมตรมาแล้วนะครับก็ให้ลองทำการดึงตลับเมตรออกมานะครับหลังจากที่เราดึงตลับเมตรออกมาเนี่ยเราจะสังเกตตัวเลขทั้งหมดมีอยู่สองตัวเลขด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัวเลขด้านล่าง นะครับกับตัวเลขด้านบนนะครับซึ่งในตลับเมตรหนึ่งอันนะครับจะสามารถอ่านได้ทั้งหมดสี่รูปแบบด้วยกันรูปแบบที่หนึ่งนะครับคือการอ่านแบบเป็นมิลนะครับซึ่งจะเป็นช่องเล็กๆพวกนี้นะครับขีดเล็กๆพวกนี้นะครับรูปแบบที่สองนะครับคือการอ่านเป็นเซน หนึ่ง สอง สาม สี่ตามตัวเลขนะครับรูปแบบที่สามนะครับคือการอ่านตัวเลขด้านบนนะครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสามก็คือจำนวนนิ้วนะครับรูปแบบที่สามอ่ารูปแบบที่สี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบในการอ่านเป็นฟุตนะครับเป็นฟุต อ่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่าจะเป็นการอ่านแบบเป็นฟุตนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในการอ่านเป็นมิลกันก่อนนะครับ ในตลับเมตรนะครับตัวเลขด้านล่างเนี่ยจะเป็นเซนนะครับและในหนึ่งเซนนะครับระหว่างเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งหรือว่าเลขหนึ่งถึงเลขสองเนี่ย จะมีคำอ่านที่เป็นมิลนะครับก็คือหนึ่งขีดพวกนี้ก็คือหนึ่งมิลนะครับหนึ่งขีดคือหนึ่งมิลนะครับในหนึ่งเซนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสิบมิลด้วยกันนะครับ เลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสิบมิลด้วยกัน นะครับอันนี้คือวิธีการอ่านเป็นมิลนะครับ หนึ่งเซนนะครับตัวถัดมาก็คือตามตัวเลขเลยนะครับตามตัวเลขเลยนะครับก็หนึ่งเซนสองเซน สามเซนสี่เซนนะครับตามตัวเลขเลยนะครับ ตัวที่สามคือการอ่านเป็นนิ้วนะครับการอ่านเป็นนิ้วในที่นี้นะครับ สองนะครับ สองจุดห้าสี่ นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับจะเท่ากับหนึ่งนิ้ว คือด้านบนตรงนี้นะครับ สองจุดห้าสี่ นะครับจะเท่ากับหนึ่งนิ้ว นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายที่เราจะอ่านกันนะครับ อ่านเป็นฟุตนะครับ ตัวสุดท้ายก็คืออ่านเป็นฟุตนะครับ ในตลับเมตรนะครับ สามสิบ จุดสี่ นะครับจะเท่ากับหนึ่งฟุต นะครับหนึ่งฟุต สามสิบจุดสี่ จะเท่ากับหนึ่งฟุตนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ การอ่านเป็นมิลนะครับหนึ่งเซน จะมีอยู่สิบมิลนะครับ หนึ่งเซน สองเซนสามเซนนะครับ ใน สองจุดห้าสี่ นะครับจะมีอยู่หนึ่งนิ้วนะครับ ใน สาม สิบ อ่าใน สามสิบจุดสี่ ตรงนี้ จะเป็นหนึ่งฟุตหรือ สิบสอง นิ้วนั่นเอง นะครับวิธีการอ่านตลับเมตรเบื้องต้น ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็อย่าลืม ไปทบทวนกันนะครับไปทบทวนกันฝึกอ่านกันให้เก่งก่อนนะครับ โอเคนะครับวิธีการอ่านตลับเมตรเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคแล้วเราเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผม